ก็เปิดให้บริการมา สี่ วันแล้วนะครับสำหรับ Seven Knights Re:Birth นะครับผมผมขอกล่าวสวัสดีพี่ๆอีกครั้งนะครับพบกับผม PWF Channel เช่นเดิม โดยวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆมาดูตัวละครระดับตำนานนะครับหรือพื้นหลังสีม่วงนั่นเอง ว่าตัวไหนควรมีแล้วหาจากไหนได้บ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวละครพวกนี้ต้องมีติดทุก ไอ ดี นะครับ เป็นตัวละครที่ใช้งานแน่นอนนะครับผมสามารถปั้นได้ ถ้าใครมีก็อย่าเพิ่งเอาไปกินทิ้งล่ะ เก็บเอามาปั้นก่อนนะครับ เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆนะฮะ เอาล่ะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับว่าเป็นตัวอะไรบ้าง ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ พี่ๆท่านใดที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมผมแนะนำเลยร้าน Richman Shop นั่นเองเติมถูกเติมไวถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมมีเกมให้เลือกมากมายนะครับผม แถมเติมบนเว็บมีส่วนลดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนสบายสูงสุดถึง สิบ เดือนเลยนะครับ แล้วมีเกมชั้นนำมากมาย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Richman Shop และเว็บไซต์ Richman Shop เลยนะครับผม ถ้าเติมเงินถูกไวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ หลังจากพักชมสปอนเซอร์ไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เข้ามาในเกม Seven Knights Re:Birth นะครับ โดยวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆไปดูตัวละครระดับตำนานนั่นเองนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วตัวไหนที่จะต้องมีใน ไอ ดี แบบ must have เลยก็ว่าได้นะครับผมถ้าไม่มีก็คือ ใช้ชีวิตยากอะ่ะ โดยตัวละครเหล่านี้นะครับ เป็นตัวละครที่เรียกว่า เป็นตัวละครอัศวินระดับทั่วไปนะครับผมที่หาตามข้างทางได้นะครับ เป็นตัวที่หาไม่ยากแล้วก็แจกฟรีทุกตัวนะครับผมสามารถหามาใช้งานกันได้นะครับ เอาล่ะครับ ไปที่ตัวละครตัวแรกในหน้านี้เลยนะครับ นั่นคือยูอิครับผมยูอิเป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับ เพราะว่า ยูอินั้นจะมี passive นะครับ คุ้มการเผาไหม้นั่นเอง ซึ่งบอสที่ต้องการคุ้มการเผาไหม้ในการเล่นนะครับผมก็จะมีหลาย dungeon เลย ไม่ว่าจะเป็น dungeon พัฒนาไฟนะครับ หรือเรียกว่าเห็ดไฟนั่นเองนะครับ ก็ต้องใช้ยูอิในการไปป้องกันติดเผาไหม้นะครับ แล้วก็ดัน raid มังกรนะครับ ผมก็ต้องใช้ยูอิเช่นกัน ซึ่งยูอิแจกฟรีที่ดัน raid มังกรด้วยนะครับ ถัดไปครับ ตัวละครตัวที่สองครับผมที่เป็นตัวละครที่ควรจะมีติด ไอ ดี นั่นคือยูริครับผมยูริเป็นตัว ดี พี เอส สายเวทนะครับผมที่แรงมากๆ แต่เป็น damage เดียวนะ เป็นตัวที่แรงมากๆ แต่ว่าจริงๆก็มีตัวที่แรงกว่าก็คือเซอินนั่นเอง แต่ว่ายูริเป็นสายเวทนะครับ ผมจึงแนะนำว่าถ้าใครมีก็ปั้นไว้ได้นะครับ ไม่เสียหายแต่ว่ามันเป็นเป้าเดี่ยวนะ มันจะแบกพวกดันอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่จึงแต่จะตีแค่เก่งกับบอสอย่างเดียวนะครับ เป็นตัว damage หนักสายเวทอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวละครยูริสามารถทดแทนด้วยตัวละครระดับตำนานได้นะครับ ซึ่งระดับตำนานก็คือปาร์คคาวนั่นเองนะครับปาร์คคาวจะเป็นสายเวทอีกตัวหนึ่งที่แรงกว่ายูรินะครับผมแต่ว่ามันหายากและยูริเราสามารถข้ามขั้นได้ง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละคร สี่ดาวนั่นเองนะครับสี่ดาวสี่ดาวเก๊อ่ะอ่ะเรียกอย่างนี้ละกันเป็นสี่ดาวทั่วไปนะครับถัดไปครับตัวละครที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือจูพีนั่นเองนะครับผมโดยจูพีนะครับจะมีหน้าที่หลักก็คือเป็น ดี พี เอส กายภาพนะครับผมที่แรงที่สุดใช้คำนี้ละกันในระดับตำนานนะครับแต่ว่าจะด้อยกว่าเซอินนั่นเองเซอินเป็นระดับตำนานตัวนี้เป็นตัวปกตินะซึ่งตัวจูพีมีข้อดีหลายอย่างนะครับเป็น damage ที่หนักให้กับทีมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไปใช้ลงดันนะครับผมดันน้ำนั่นเองเพราะว่าเห็ดน้ำนะครับจะแพ้พิษซึ่งจูพียิงธรรมดาติดพิษครับมันจะเก่งมากๆคือยิงธรรมดาเดียวแทบไม่ต้องใช้ skill เลยก็ได้สำหรับจูพีนะครับถัดไปครับตัวละครแจกฟรีที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมก็คือเฮฟเวนเนียนะครับเฮฟเวนเนียเป็นตัวละครที่ตึงมากๆแต่ว่าเอาไปใช้ได้แค่ดันเดียวเนาะก็จะเป็น dungeon ไฟนั่นเองนะครับโดยเฮฟเวนเนียนะครับที่มันเก่งเพราะว่ามันมีแช่แข็งที่อัตราสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราแช่แข็งของมันสูงมากๆนั่นเอง ผมจึงแนะนำว่าควรจะใช้เฮฟเวนเนียในการลงดันได้นะครับผมสำหรับดันไฟนะก็แนะนำว่าเป็นเฮฟเวนเนียจะดีกว่านะครับตัวถัดไปครับคารอนตัวคารอนตัวนี้เป็นตัวละครที่แจกฟรีนะสำหรับใครที่ลงดันวัวไปก็จะได้คารอนแจกฟรีซึ่งคารอน มีประโยชน์ใน dungeon อะไรบ้างก็มีแค่ดันวัวนั่นแหละครับเอาไว้ป้องกันเลือดไหลแค่นั้นเองนะครับผมเพราะส่วนใหญ่บอสที่เลือดไหลก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับซึ่งคารอนก็จะฮิวแรงมากๆด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ skill ก็จะเป็น heal หมดเลย นะครับนอกจาก heal ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับคารอนก็เอาไปใช้ลงดันวัวเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับตัวละครถัดไปครับตัวละครวิกตอเรียนั่นเองวิกตอเรียก็เช่นกันครับวิกตอเรียเป็นตัวละครที่ must have เช่นกันนะครับเอาไว้ลง raid Hydra นั่นเองนะครับผมซึ่ง raid Hydra นะครับจะติดอัมพาตนั่นเองซึ่งพอติดอัมพาตวิกตอเรียตึงจอบโจทย์มากๆนะครับทุกครั้งที่วิกตอเรียตีมันก็จะเพิ่ม turn ไปอีกสอง turn ต่อเนื่องเรื่อยๆเนาะถ้าวิกตอเรียไม่ตายทีมคุณไม่ล่มแน่นอนซึ่งวิกตอเรียก็ไม่จำเป็นต้องทำ damage นะเอาให้ยืนนานๆไว้ก็ได้นะครับผม ซึ่งวิกตอเรียจะเก่งกับทีมที่เป็นสายเวทด้วยเพราะว่าจะมี skill buff สายเวทเยอะมากเลยนะครับก็ทำให้พี่ๆเล่นง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมตัวถัดไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือป้าลูซี่นั่นเองป้าลูซี่นะครับผมเป็นตัวละคร support ที่มีประโยชน์มากๆใน dungeon Hydra นะครับเพราะว่าเราต้องการตัว healer อยู่แล้วถูกต้องไหมครับซึ่ง healer ที่ตอบโจทย์ก็คือ healer ที่สามารถกันพิษได้นั่นเองนะครับเพราะว่า Hydra จะมีสถานะสองสถานะนะครับทั้งอัมพาตและก็พิษนั่นเองซึ่งลูซี่ก็จะไปช่วยในตัวนี้กับเจ้าตัววิกตอเรียนั่นเองนะครับแถมข้อดีของลูซี่นะครับคือสามารถลบ buff ได้นะครับซึ่งเอาสามารถเอาไปลงดันเห็ดพิษได้ในกรณีที่พี่ไม่มีเจ้าตัวลีโอนะครับที่ไว้กัน death นะครับก็เป็นตัวขจัด debuff ที่ดีอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับสำหรับลูซี่นะฮะถัดไปครับตัวละครที่หลายๆท่านชอบมองข้ามไปนั่นก็คือโจ๊กเกอร์ครับผมซึ่งโจ๊กเกอร์นะครับถ้าพี่อ่านจาก skill ก็คงจะไม่มีอะไรมากเนาะก็มีเพิ่ม crit dam อ่า skill ที่สามารถขจัด buff ศัตรูได้นะครับผมแล้วก็ skill ที่เป็นเจ็ดฮิตนี่แหละครับ skill Full House เป็น skill หลักของโจ๊กเกอร์นั่นเอง ซึ่งมันจะมี dungeon dungeon หนึ่งนั่นก็คือ dungeon เห็ดแสงนั่นเองนะครับ โดยเจ้าตัวเห็ดแสงตัวเนี้ย มันจะมี กัน damage เป็นฮิตอยู่นั่นเองก็คือการแบบ เก้าสิบเก้า ฮิตอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถเอาโจ๊กเกอร์ไปปาไพ่ได้นะครับ เพราะว่า damage มันออกถึง เจ็ดฮิตเลยนะครับผมมันก็จะล้างครั้งของบอสออกไวขึ้นแล้วก็สามารถลบ debuff ของบอสออกได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวโจ๊กเกอร์จึงเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับการลงดันแสงนะครับผมแล้วจะมีตัวละครตัวอื่นอีกที่เอาไปใช้นะครับ ก็คือโคอี้ที่เอาไปใช้ดันแสงได้อีกนะถัดไปครับตัวละครโคอี้นะครับผมเป็น support ที่เรียกว่าไม่มีหิวเลือดเลยก็ว่าได้เรียกเหมือนจะเรียกว่าตัว damage ก็ได้นะครับ แต่จริงๆมันเป็น role support นะครับ ซึ่งโคอี้จะมีข้อดีของเขาก็คือคุ้มกันไฟช็อตนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ไฟช็อตที่ได้ก็คือเห็ดแสงนั่นเองนะครับ ซึ่งโคอี้จะต้องเอาไปใช้งานในดันนั้นแบบแน่นอนนะครับ ซึ่งมันก็ใช้แค่ดันเดียวนั่นแหละสำหรับดันธาตุแสงแค่นั้นนะครับ จึงไม่จำเป็นที่ปั้นแรกๆ เพราะว่าถ้าพี่ไม่ได้ปั้นมอนธาตุแสงเลยก็ไม่จำเป็นนะครับ มอนธาตุแสงก็คือตัว support นั่นแหละครับ ตัวละครถัดไปครับ นั่นก็คือน้องเจนนั่นเองนะครับ น้องเจนก็เป็นตัวละครที่เป็น ดี พี เอส หนักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้หนักมากขนาดนั้น แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือสามารถเอาไปลง dungeon น้ำได้นั่นเอง เพราะว่าเจ้าตัวเจนอ่ะจะมีตีธรรมดาติดพิษนะครับ แล้วก็ skill เป็นพิษหมดเลยนะฮะ จึงเป็นตัวละครหลักอีกตัวละครหนึ่งที่เอาไปใช้ลง dungeon น้ำได้นั่นเองนะครับผม เพราะว่ามีระเบิดพิษด้วยก็จะทำให้ damage ออกมาไวยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีพรางตาด้วยนะครับ ไม่โดนตีตายในช่วง turn แรกๆนะฮะ ถัดไปครับตัวเทพอีกตัวหนึ่งนั่นคือ Black Rose นั่นเอง ถ้าใครได้ Black Rose มาก็อย่าเพิ่งเอาไปกินทิ้งนะครับ Black Rose นะครับจะมี skill นะครับลบ buff ศัตรูนะครับที่เป็นโจมตีหมู่ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี damage เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงนะครับ ข้อดีของมันก็คือคุ้มกันหินนั่นเอง ไอ้ skill คุ้มกันหินตัวเนี้ยมันเอาไว้ใช้ลง dungeon raid วัวนั่นเอง เพราะว่าวัวมันจะตีติดหินบ่อยมาก ซึ่ง Black Rose ก็จะเป็นตัวที่เอามาช่วยแก้ทางในสิ่งนั้นนะครับ แต่ว่า Black Rose แนะนำว่าใส่เซตเลือดก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตายไวจะดีที่สุดเพราะ Black Rose เป็นสาย attack ครับ เลือดจะต่ำแล้วก็ตายง่ายมากๆนะครับ ถ้า Black Rose ตายคือปาร์ตี้พี่ระเบิดแน่นอนนะครับ แนะนำว่าอย่าให้ Black Rose ตายไวที่สุด จะดีที่สุดสำหรับการลง dungeon raid วัวนะครับ ตัวละครถัดไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เป็นตัวละครที่must have หลาย ไอ ดีต้องหามาไว้ติด ไอ ดี แรก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือลีโอครับผม ซึ่งเจ้าตัวลีโอตัวนี้จะมี skill ที่เป็นเลือดไหลแล้วก็ลดเกราะป้องกันด้วยนะครับ เป็น skill ที่โกงมากๆนะฮะ ลดเกราะป้องกันอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวน ห้า turn ผมบอกเลยว่านานมากๆนะครับสำหรับ skill นี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องใช้ในการไปต่อสู้กับ dungeon ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น dungeon ทองครับผม เพราะ dungeon ทองเราต้องรีบฆ่าเจ้าตัว สลามเนาะซึ่งเราจะรีบฆ่าเราทำได้ยังไงบ้างครับ เราต้องเอาลีโอไปลดเกาะครับ เพราะว่าลีโอลดเกาะได้นานมากๆ แล้วก็ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ถามว่าลีโอแรงขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ แต่ว่าข้อดีก็คือมันลดเกาะนานมากๆนะครับ จะได้ไม่ต้องใช้ skill บ่อยนะครับ skill ลดเกาะ แต่ถามว่า เอส ก็ลดได้นะครับผม ก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากสำหรับ dungeon ทองนะ แต่ว่าข้อดีก็คือ passive ของคุ้มกัน death ครับ ซึ่งเอาไปลงเห็ดพิษ ซึ่งเห็ดพิษจะเป็นดันหลักๆ ดันแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ เป็น dungeon ความมืด เราจะต้องหามาอัพ ฮีโร่ที่เป็นสีม่วงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว Seven Knights ส่วนใหญ่จะเป็นสีม่วงหมดเลยนะครับ ช่วงแรกๆที่พี่ได้มาไม่ว่าจะเป็นลาเชล เจฟฟี่นะครับ หรือเป็น เอส ก็ตาม ผมจึงว่าทำลีโอตั้งแต่แรกๆจะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็ไอ้ dungeon ธาตุมืดอ่ะ มันแพ้เลือดไหลใช่ไหม ไอ้ตัวลีโอมันก็มีเลือดไหลของตัวมันเองอยู่แล้วนะ และเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็จะเล่นได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดไปครับ คุณแม่ลาเนียนั่นเองนะครับผม คุณแม่ลาเนียนะครับ เป็นตัวละครที่เรียกว่าคุ้มค่าแก่การปั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้สามารถลง dungeon เห็ดไฟได้ด้วย เพราะว่ามี skill แช่แข็งถึงสอง skill เลยนะครับ เป็น skill ที่ไว้ใช้ทำ damage สำหรับเจ้าตัวเห็ดไฟได้ ยิ่งกว่าเฮฟเบเนียอีกนะครับสำหรับเจ้าตัวลาเนียนะฮะ ถัดไปครับภูมิคุ้มกันแช่แข็งนะครับผม ภูมิคุ้มกันแช่แข็งตัวนี้เอาไปใช้ลง dungeon dungeon เห็ดน้ำได้นะครับ เห็ดน้ำจะมี skill แช่แข็งเรา ซึ่งเราจะใช้เจ้าตัวลาเนียเนี่ยเป็นตัวป้องกันการติดแช่แข็งนั่นเองนะครับผม ก็จะไว้ใช้สอง dungeon นี้สำหรับลาเนียนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องปั้นสุดก็ได้นะครับ เอามาแค่ยืนแจก buff ก็พอนะฮะ อีกหนึ่งตัวละครที่อรรถประโยชน์สุดๆนะครับ นั่นก็คือโซอีนะครับผม โซอีมีการตีธรรมดาที่มีโอกาสติดเลือดไหลเอาไปลงดันเห็ดพิษได้นั่นเองนะครับ มี skill ยิงให้ติดเลือดไหลลงดันเห็ดพิษได้เช่นกัน และก็มี skill ขจัด debuff ด้วยนะครับผม ข้อดีคือลดทอน damage ห้าเป้าให้กับเพื่อน เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับโซอีนะ ก็สามารถเอาไปปั้นใช้งานได้ ซึ่งโซอีจะลงดันอะไรได้บ้างครับ ลงดันเห็ดมืดก็ได้นะครับผม หรือจะไปลง dungeon แสงก็ได้ เพราะว่าเราจะมีขจัด buff สอง buff เลยนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เช่นกันนะครับ ถัดไปครับตัวละครสุดท้ายที่จะแนะนำในตัวละครกรอบม่วงนะครับ นั่นก็คืออสุรานั่นเองนะครับ อสุราเป็นตัวละครที่อาจจะดูไม่โดดเด่นมากสำหรับเพื่อนๆนะ เพราะว่าข้อดีของเขาคือเพิ่มจุดอ่อนให้กับตนเอง ซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากเนาะสำหรับการเพิ่มจุดอ่อนให้กับตนเองถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า damage ตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวละครแท้งเลยแหละสำหรับอสุรา skill ครับเป็นสร้างโล่ป้องกันให้กับทั้งทีม แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังเวท เท่ากับว่าอสุราใส่ของถึกจะไม่เก่งมากนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ต้องใส่ของถึกอยู่ดี ถัดไปครับ skill ดาบยักษ์ตัวนี้แหละครับที่ทำให้อสุราโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะว่าอสุราสามารถยั่วยุให้บอสนะครับมาตีอสุราอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ลดพลังป้องกันของบอส ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ turn นั่นเอง ซึ่งอสุราเอาไว้ใช้ใน content อะไรบ้างครับ อสุราสามารถใช้ในการ tank บอสที่โจมตีเป็น skill เดี่ยวนะครับ เช่น dungeon สลามทองครับผม อสุราตอบโจทย์มากๆนะครับ แล้วก็การลุยด่านอสุราก็สามารถแบก พี ๆ ได้เช่นกันนะครับผม เพราะว่าโล่หนามาก แล้วก็มี skill ยั่วยุทำให้บอสตีแต่ตัวอสุราเองก็ได้นะครับ และก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไปลง dungeon Hydra ได้นั่นเอง เพราะว่า Hydra ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย skill หมู่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็น skill เดี่ยวแรงๆนะครับ สามารถเอาอสุราไปยั่วยุให้บอสตีแต่อสุราอย่างเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่าอสุราค่อนข้างจะอึดอยู่ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้อึดมากเพราะไม่ใช่ role tank นะครับ เป็น role สมดุลหรือเรียกว่าสายธาตุมืดนั่นเองนะครับ เอาล่ะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับการแนะนำตัวละครระดับตำนานระดับทั่วไปนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครขอบสีม่วงที่สามารถหาได้จากการสุ่มนะครับ หรือว่าพี่จะกดคำว่ารวมตรงนี้แล้วก็มาหาในตัวนี้ก็ได้นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งพี่อยากได้ตัวไหนพี่เอา monster สี่ตัวที่เป็น สาม ดาวไปแลกนะครับ อย่างผมอยากได้แบ็คโรสจังเลย ผมก็สามารถเอาตัว สาม ดาวตัวเนี้ยมารวมให้เป็นแบ็คโรสได้เลยนะครับผม พี่ก็ได้แบ็คโรสเอาไปลงดันแล้วนะครับ ซึ่งมันจะรีทุกสัปดาห์ ซึ่งแน่นอนว่าตัวละครพวกนี้พี่ข้าวขีดจำกัดตันแน่นอนนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พี่ลง dungeon ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าตัวละครพวกนี้จะไม่มีนะ แต่ว่าอย่าไปปั้นทุกตัวแล้วกัน บางตัวก็ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้แค่บางตัวเท่านั้นนะฮะ ส่วนวันนี้นะครับผม พี ดี เอฟ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาแนะนำตัวละครขอบม่วงนะครับ ระดับตำนานให้กับพี่ๆได้ดูว่า มีตัวละครอะไรที่น่าใช้งานบ้างแล้วก็เป็นตัวละครที่ควรมีติด ไอ ดี แล้วควรที่จะปั้นนะครับ ถามว่าควรปั้นแรกๆไหมก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันควรจะมีติด ไอ ดี ไว้ทุกคนนะครับ ซึ่งวิธีการหาก็ง่ายมากก็แค่กดรวมแล้วก็ไปผสมเพื่อให้ได้ตัวละครพวกนั้นมานะครับ ส่วนวันนี้ผม พี ดี เอฟ Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอมาจนจบถึงตอนนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะ ถ้าอยากได้คอนเทนต์อะไรสามารถบอกได้ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม